อ่าอยู่ในขบวนนะพี่ชาย
ขยับมาอีกก็ได้ครับพี่
เอา มามาโหเร็ว
อ๋อเขาโหอยู่นี่
อาร์ตมาโหอาร์ต
ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวรอสักครู่
เดี๋ยว
หนูหนูโหได้อยู่
เดี๋ยวจะยื่นไมค์ให้คนโหค่ะ คนไหนโหไหมคะ
แต่ว่าถ้ามีโหก็ได้
อ่าได้ค่ะได้ค่ะ โอเค
ก่อนรอเจ้าบ่าวแป๊บนึง
รบกวนมองกล้องนี้ก่อนนะครับ โอเคสามสอง
แต่เจ้าบ่าวอยู่ตรงกลางเลยค่ะ ขยับเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวหล่อมากวันนี้ อย่าอย่าอย่าบัง
คุณพ่อเสื้อน้ำตาลคุณแม่เสื้อน้ำเงินเอ้ยเสื้อกระโปรงน้ำเงิน
การหนักเนี่ย
เสื้อน้ำตาล
โอเคสามสองกล้องนี้ครับสามสองหนึ่ง เดี๋ยวตอบครับ
สำหรับคุณพ่อ พ่อกับแม่อยู่ด้วยกัน
มองกล้องก่อนนะคะ จะมีประมาณเจ็ดนาทีตามเลิกนะคะ
โอเคครับมองกล้องนะครับสามสองหนึ่ง รูปนะครับสามสองหนึ่ง เรียบร้อยครับผม
รอเลิกนะคะ ดีมากค่ะแพน planner ถือไม้
เข้าร่มไหม
สีบอลสีบอลเสื้อไหนสีบอล
planner พูดได้ด้วย
โอ้โห
ใจกับพ่อแห้งเลย
ตั้งใจใช่ไหมดิตั้งใจ
สีลุงพลไปข้างหน้าเลย สีลุงพลไปใหญ่
โอ้ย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  มองมองกลุ่ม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 เสียงสดมองกลุ่มมองกลุ่มมองกลุ่มมองมองกลุ่ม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 มองมองกลุ่มมองกลุ่มมองกลุ่ม
ใส่รองเท้าไปเลย ใส่รองเท้าไปเลย
นี้นะ
ครับ
คือกระทึกคึกโคมมาเนี่ยเพื่ออะไรกัน อ่า
โอ้คุณแม่คุณยาย
จ้า
วันนี้เป็นวันดีเป็นสิริมงคล
เหรอ อ๋
เห็นว่าคุณหมอกอล์ฟเนี่ย
อ
อายุก็ สี่สิบเอ็ด ปีแล้ว
อ่าจ้าจ้าจ้า
จะถึงสมควรเวลาที่จะต้องหา คู่ครอง
หาคู่ใช่ไหม
ครับผม
อ่าใช่ แล้วคิดยังไงที่มาชอบลูกหลานฉันเนี่ย
คุณหมอก็ มีหน้าที่การงานที่ดี
อืม
มีความมั่นคงมาเป็นเวลาพอสมควรแล้วคุณแม่
เหรอคะ
ดังนั้นจึงอยากจะขอมาทาบทามสู่ขอเพื่อเป็นทองแผ่นเดียวกันนะคุณแม่จะว่ายังไงครับ
ไม่ว่ายังไงหรอกค่ะ
โอ
ในเมื่อชอบกันทั้งสองฝ่ายทางนู้นก็ชอบทางนี้ก็ชอบนะ
้ ครับผม
อ้าวฉันก็ขอฝากฝังลูกหลานฉันไว้ด้วยก็แล้วกัน
คุณแม่ครับวันนี้เป็นวันดีของน้องมิ้วด้วยได้ข่าวว่าเป็นวันคล้ายวันเกิดด้วย
จ้า จ้า จ้า
คุณหมอเฉลิมพลจึงยกคนเข้ามาเพื่อเป็นทองแผ่นเดียวกันวันนี้เป็นสิริมงคล ชัยโยเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
ชัย
ยาย
โย ชัยโย ชัยโย
ถูกต้องถูกใจ ก็พูดกันตรงๆแหละ
ครับ
ฉันมีลูกสาวหลานสาว
ครับ
ฉันก็อยากได้หลานเขย
ครับ
ฉันเต็มใจแบรับสองมือเลยค่ะเชิญ
ขอบคุณครับคุณยายขอบคุณนะฝากดู
ยินดีรับแต่อุ้ยมองไปคุณยายมีด่านค่ะอ่ะมีด่านให้ฝั่งเจ้าบ่าวนะคะได้มาฝากด่านมาเลยค่ะด่านแรกน้องก้อง ให้เจ้าบ่าวเข้าได้ไหมคะขอไปอย่างนี้เลยได้ไหมคะอ่ะยังยังไม่ทำอะไรมาน้องก้องพอจะไหวไหมคะพอจะไหวไหมเอ่ยได้เลยอ่ะให้สัญญาณนะคะขอแบบ จัดเต็มจัดเต็มนะคะหมุนเอวเป็นรูปหัวใจอ่ะสามสองหนึ่งหัวใจโอ้โอ้ เดี๋ยวนะคะไวไวมากไวมากขอช้าๆนิดนึงนิดนึงอ่ะ พร้อมนะคะสามสองหนึ่งหัวใจ ออกภูมิใจไหมคะน้องก้อง อ่ะพอใจแล้วผ่านได้ไหมคะ
มันต้องมีตังค์
อ๋อ อ่ะมาเท่าแก่ค่ะแจกเลยค่ะเป็นตัวแทนแจกนะคะ น้องอ้อบอกว่าเอวดีแล้วใจ หาซองอยู่นะคะอ่ะ แจกให้เลยง่ายๆนะคะเพราะว่าวันนี้แหละนะจะได้เจอหน้าคุณมิวสักทีแต่มองไปเอ้ยยังมีด่านอยู่โอเคขอบคุณค่ะ ไหวไหมคะฝั่งเจ้าบ่าวไหวไหมคะยังเหลืออีกสี่ด่านค่ะ
ให้คุณหมอกอล์ฟอะค่ะร้องเพลงที่เอ่อร้องร้องแล้วมีความรู้สึก ถึงน้องมิวอะค่ะเพลงอะไรก็ได้ค่ะ
โอเคครับ
ที่เหมาะกับตัวน้องมิวค่ะ
ถ้าถ้าเพลงเกี่ยวกับมิวก็ต้องเพลงนี้นะครับ
ตามจังหวะ
หนึ่งสองสาม เกิดมาไม่เคยเจอใคร เหมือนเธอ หลับฝันแล้วเมื่อผ่านตาใดอยากย้อนไม่ยอมตื่น ทุกค่ำคืนเจอเธอที่ปลายฝันไกล อยากเดินเข้าไปบอกว่ารักเธอ โอ้ เวลาที่เจอเธอส่งยิ้มมา
นี้มีขวดนมหรือเปล่าคะ ประตูนี้ก็มีขวดนมไหมทำอะไรคะประตูนี้
เอ่อไม่ค่ะแต่ว่าภาษาไทยธรรมดาไปขอสักสามภาษาดังๆเลยค่ะ
ภาษาภาษาเหรอ
ระดับคุณหมอสบายค่ะภาษาที่หนึ่งค่ะ
อ่ะ ภาษาที่หนึ่ง อ่ะพี่รักน้องมิวนะครับ
ขอดังๆนะคะสองค่ะ
ภาษาที่สอง I love you ภาษาที่สามนะครับ คอยฮักเจ้าเด้อ
ผ่านผ่านได้ไหมคะ
บอกรักให้ยาวที่สุด บอกรักคุณมิวให้ยาวที่สุดเลยนะคะ อ๋อ รักยาวๆพอไหมคะ
ใช่เปล่า คำว่ารักเลยนะครับ
ได้ค่ะคำว่ารักก็ได้นะคะอ่ะสามสองหนึ่ง ขอบพระคุณนะคะ ค่ะและตอนนี้ค่ะ ขบวนของทางเจ้าบ่าวมาถึงจุดล้างเท้าแล้วนะคะ เชิญเลยค่ะ ซึ่งประเพณีการล้างเท้านะคะถือว่าเป็นประเพณีอันดีงามนะของชาวไทยเรานะคะเราขึ้นชื่อค่ะ ค่ะ ไม่ต้องก็ได้ค่ะพรมเป็นพิธีค่ะเราเชื่อในเรื่องของนะคะการล้างเท้านะคะโดยคนสมัยก่อนนะคะเมื่อก่อนแล้วเราจะล้างซึ่งเราจึงนำประเพณีค่ะมาปรับเปลี่ยนตามยุคตามสมัยนะคะสมัยนี้เราก็มีรองเท้าแล้วนะคะจึงเอาประเพณีค่ะมาใส่ไว้นะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งกิมมิคน่ารักน่ารักนะคะในช่วงของพิธีมงคลนั่นเองค่ะค่ะขอซองพี่น้องล้างเท้ ด้วยนะคะ ค่ะได้ค่ะ วันนี้นะคะอีเวนต์เยอะนะคะน้องรักค่ะ ค่ะนะคะก็เดี๋ยวลำดับถัดไปนะคะจะขออนุญาตค่ะเชิญทางด้านของครอบครัวเจ้าบ่าวนะคะ